สวัสดีครับสำหรับผู้ที่มีภาวะเข่าเสื่อมระยะสุดท้ายนั้น อาจจะมีข้อสงสัยและกังวลใจนะครับว่า หากเรายังไม่ต้องการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า เราสามารถใช้วิธีไหนบ้าง ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอภูมิจะมาแนะนำวิธีการรักษาภาวะเข่าเสื่อมระยะสุดท้าย แบบไม่ผ่าตัด ด้วยวิธีการจี้เส้นประสาทของการรับปวดที่เข่า และเราก็มาดูกันเลยนะครับ EG Pain and Reconstruction Clinic โดยหมอภูมิครับ
สวัสดีครับสำหรับการรักษาในกลุ่มของข้อเข่าเสื่อม ของผู้สูงอายุนะครับ ปัจจุบันนั้นมีหลายวิธีนะครับ นอกจากที่จะมีการกินยาลดปวด การฉีดน้ำมันบำรุงไขข้อ หรือการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมแล้วเนี่ย ปัจจุบันนะครับก็จะมีวิธีที่เรียกว่าการจี้โดยการใช้คลื่นความถี่วิทยุนะครับ เข้าไปจี้หรือจุดบริเวณที่เส้นประสาท ที่นำการปวดของบริเวณเข่านะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็จะเหมาะกับ ในกลุ่มข้อเข่าเสื่อมระยะท้ายๆนะครับ หรือระยะเกือบสุดท้ายแล้วต้องกินยาแก้ปวดบ่อย เพราะปวดไม่หายสักทีและคุณภาพชีวิตเสีย การกินยาบ่อยๆเนี่ยก็อาจจะทำให้มีผลข้างเคียงได้ เช่น ป้องกันในเกี่ยวกับโรคไต หรือว่าในกลุ่มของบุคคลที่กินยามาเยอะมากแล้วนะครับ อย่างเช่นในกลุ่มของยาละลายลิ่มเลือด กลุ่มยาลดปวดก็อาจจะมีผลกระทบ ซึ่งผู้ป่วยบางรายไม่อยากจะกินยา แต่ในกลุ่มของการผ่าตัดเนี่ยบางทีแล้วความไม่เหมาะสม เช่น มีโรคประจำตัวมากและความเสี่ยงสูง หรือในกลุ่มที่ยังไม่พร้อมกับการผ่าตัด หรือยังคิดว่ายังไม่อยากจะผ่าตัดนะครับ เนื่องจากเหตุผลหลาย ๆ อย่างเนี่ย การจี้เส้นประสาทโดยใช้คลื่นวิทยุเนี่ยก็อาจจะเป็นหนึ่งในทางเลือกใหม่ของผู้ป่วยหรือคนไข้นะครับ ที่จะช่วยลดการกินยา และชะลอการผ่าตัดหรือ ให้เหมาะกับชีวิตประจำวันที่ไม่อยากผ่าตัดนะครับ ซึ่งวิธีนี้หลักการคือการใช้คลื่นวิทยุนะครับ ไปจี้บริเวณที่เส้นประสาทที่เลี้ยงข้อเข่านะครับ ที่ทำให้เกิดการปวด คือเมื่อเรามีการอักเสบเกิดขึ้นเนี่ยจะมีสัญญาณจากเข่าเนี่ย ส่งสัญญาณจากจุดนี้เพื่อให้สมองแปลว่าปวดนะครับ ซึ่งหลักการของวิธีนี้เราจะตัดช่องทางการนำส่งกระแสปวดเข้าไปยังสมองนะครับ ซึ่งเส้นประสาทที่ไปเลี้ยงข้อเข่าของเราเนี่ยมีหลายเส้นมากนะครับ ซึ่งมีทั้งแบบ ที่เกี่ยวกับควบคุมกล้ามเนื้อ และเส้นประสาทการปวดอย่างเดียวเนี่ยส่งกระแสปวดอย่างเดียวเนี่ย หลักการจี้ของตัวนี้เราจะไปจี้เฉพาะตัวที่ทำให้เกิดกระแสปวดเท่านั้นนะครับ ส่วนกำลังทำให้เกิดกำลังของข้อเข่าต่างๆ เช่นเหยียดงอหรือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเนี่ยในกลุ่มเส้นประสาทนั้นเราไม่เข้าไปยุ่งนะครับ ซึ่งของวิธีนี้เนี่ยจะทำให้เส้นประสาทที่กระแสส่งไปเนี่ยไม่ส่งกระแสไปนะครับ ก็ทำให้การปวดนั้นลดลง โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ อยู่ที่การใช้งานของผู้ป่วยนะครับ แล้วก็โดยส่วนใหญ่แล้วเส้นประสาทเราเนี่ยมักจะต่อกันเองได้ หลังจากที่เราจี้ไปเนี่ยที่ประมาณ หลักปีนะครับ อาจจะเป็นปีหนึ่งหรือว่าปีครึ่งนะครับ อยู่ที่ว่าเส้นประสาทเราต่อกันเมื่อไหร่ ซึ่งวิธีนี้ประโยชน์คือเราก็ลดการกินยานะครับ ไม่ปวดก็ไม่กินยานะครับ ส่วนบางท่านก็บอกว่า เอ๊ะ แล้วการจี้เส้นประสาทเนี่ยมันทำให้ข้อเข่าเราเสื่อมมากขึ้นไหม เพราะพอเราไม่รับความรู้สึกปวดเนี่ยเราก็ใช้หนักมากขึ้น คำตอบก็คือถ้าเรารู้ก่อนว่าเราจะป้องกันอย่างไรเนี่ย เราก็จะลดอุบัติการหรือว่าช่วยเสริมสร้างนะครับ ในกลุ่มคนไข้ที่เมื่อปวดมากเนี่ยเราจะไม่สามารถเสียชีวิตประจำวันและไม่สามารถออกกำลังกายได้ ในกรณีที่เราจี้ไปแล้วนะครับ เราต้องการบำรุงเนี่ยเราจะปวดน้อยลงและสิ่งที่เราจะทำคืออาจจะมีการฝึกกล้ามเนื้อโดยที่ทำให้เข่าเราไม่เสื่อมนะก็จะมีรูปแบบการฝึกกล้ามเนื้อที่เราทำให้ข้อเข่าเราไม่เสื่อมนะครับ แล้วก็เพิ่มกล้ามเนื้อในระหว่างที่เราไม่ปวดเนี่ยก่อนที่เส้นประสาทเราจะต่อกันเนี่ยต้องฝึกกล้ามเนื้อและลดน้ำหนัก เพื่อให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงขึ้นเพื่อรับน้ำหนักแทนเข่า ส่วนน้ำหนักค่อยๆลดเพื่อให้รับน้ำหนักน้อยลงกล้ามเนื้อแล้วก็มีกำลังในการรับน้ำหนักที่มากขึ้นนะครับ ระหว่างนี้เราอาจจะสามารถบำรุงอย่างอื่นเพิ่มเติมนอกจากการลดน้ำหนักและการบำรุงของกล้ามเนื้อเนี่ยเราอาจจะบำรุงโดยการ ฉีดน้ำมันไขข้อเทียม หรือการบำรุงอย่างอื่นแล้วแต่นะครับคำตอบก็คือว่าถ้าเราจี้อย่างเดียวแล้วเราไม่ได้บำรุงหรือไม่ป้องกันเนี่ยโอกาสที่เข่าเสื่อมมากขึ้นก็เป็นได้ครับ เพราะว่าความปวดน้อยลงเราก็ใช้มากขึ้น แต่ถ้าเราป้องกันไปด้วยคือเราใช้โอกาสเนี้ยที่เราปวดน้อยลงเนี่ยมาบำรุงเพื่อให้เราไม่ปวดแล้วเราสามารถสร้างกำลังกล้ามเนื้อได้ ลดน้ำหนักได้ใช้ชีวิตประจำวันปกติได้เนี่ยลดการกินยาได้เนี่ยก็จะเป็นการตอบโจทย์ที่เพิ่มคุณภาพชีวิตของคนไข้ครับสำหรับวิธีนี้วิธีการทำนะครับ ผู้ป่วยไม่ต้องนอนโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ไม่ต้องดมยาสลบไม่ต้องบล็อกหลัง เราจะใช้ยาชาเฉพาะจุดนะครับในการจี้เส้นประสาท หลักการก็คือไปจี้ตรงที่เส้นประสาทที่นำปวดนะครับ ก็เป็นเข็มลักษณะที่เราเข็มฉีดยา แต่ว่าเปลี่ยนจาก การฉีดยาเป็นการใช้คลื่นวิทยุเข้าไปแทนนะครับ หลังทำเนี่ยคนไข้ก็ใช้ชีวิตได้ปกตินะครับ ไม่มีไหมเย็บ หรือว่าไม่มีแผลใหญ่อะไรนะครับ ก็เป็นแผลเจาะขนาดเท่ารูเข็มครับสำหรับหลังทำนะหรือก่อนทำการใช้ที่ประคองเข่าในเข่าเสื่อมระยะสุดท้าย แนะนำเป็นแบบล็อก แกนนะครับ หรือว่ามีแกนไฟเบอร์ด้านข้างเพื่อป้องกันการหมุนและถ่ายเทน้ำหนักได้ดีนะครับ หรืออาจจะมีถ้าเป็นในกลุ่มของลูกสะบ้าปวดด้วยตอนงอเข่าเนี่ยอาจจะเป็นแบบเปิดแบบ Open Patella นะครับ
และสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการรักษากับคุณหมอภูมิ สามารถดูข้อมูลติดต่อที่ด้านหน้าได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ